สวัสดีนะคะ วันนี้ช่องมุดแล้วโผล่ Channel นะคะ เราก็จะมา พูดถึงวิธีการ ตั้งค่าเหรียญนะคะ เราจะตั้งค่าเหรียญเป็นดอลลาร์หรือ สามารถตั้งเงินเป็น เงินไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่ประเทศที่เราอยู่นะคะ เราก็ มาคลิกตรงที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะนี่ พอเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ YouTube Studio นี่นะคะก็จะ ปรากฏหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ YouTube Studio เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่คำว่าตั้งค่านะคะนี่ พอเราเข้ามาตรงที่ตั้งค่านะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลทั่วไปช่อง ค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลด เราก็จะดู สิทธิ์ ชุมชน อันนี้เราก็ชุมชนนี้เอาไว้สำหรับ เขาเรียกว่า เอาผู้ดูแลออกนะคะ แล้วก็มีคำว่าข้อตกลงนะคะ แล้วก็ไปคำว่าที่คำว่า ทั่วไปนะคะ ทั่วไปแล้วก็ เราจะมีหน่วยเริ่มต้นของเงินแต่ละประเทศนะคะนี่ TND แล้วก็ดูยอดเงินของแต่ละประเทศ TND นี่ก็คือที่ชื่อย่อของดอลลาร์ของดีนาตูนิเซียนะคะ TRY ลีนาตุรกี อันนี้ก็เราก็ดูแต่ละประเทศนะคะ TTD ตัว D ตัวหลังก็คือเงินดอลลาร์เนาะ ดอลลาร์ตรินิแดด และโปโตเบโก TWD ก็คือเงินดอลลาร์ไต้หวันไม่นะคะ อันนี้เราก็สามารถ เลือกได้นะคะนี่ มันก็จะมีเงินของแต่ละประเทศเนาะ AED ก็คือ เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตัว D นี่ก็คือตัวย่อดอลลาร์ อันนี้เราก็ดู ค่าเงิน ของแต่ละประเทศนะคะ อาร์เจนตินา ตัวย่อก็ ARS ดอลลาร์ออสเตรเลียก็คือ AUD อันนี้ก็จะเป็น เงินดอลของแต่ละประเทศนะคะ ถ้าเงินดอลของ บรูไนนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วย BND นะคะ อันนี้เป็นเงินดอลของบรูไน อันนี้ก็ CNY เป็นชื่อของเงินหยวนจีน อันนี้ก็มีแต่ละประเทศนะคะ เราอยู่ประเทศไหน ที่เราเห็นบ่อยๆ EUR นี่ก็คือเงินยูโร FGD คือเงินดอลลาร์ของฟิจิ HKD ก็คือเงินดอลของฮ่องกง มันจะมีเงินดอลเงินรูเปียมีหลายเงินนะคะ IDR ก็คือเงินรูเปียของอินโดนีเซีย ดอลลาร์จาเมกาก็ GMD เงินเยนญี่ปุ่นก็ JPY เป็นเงินหน่วยของเงินเยนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เราก็ไปดูเรื่อยๆ เปโซเม็กซิโกเงินของเขาก็คือ MXN นะคะ เงินดอลของนามิเบียก็ NAD เราก็ดูไปเรื่อยๆ ถ้าเงินดอลของนิวซีแลนด์ NZD นะคะ NPR นี่เป็นเงินรูปีของเนปาลเนาะ จะมีเงินดอลเงินรูปีของมาเลเซียหน่วยเงินเขาก็จะเป็นริงกิตเนาะ MYR เป็นเงินริงกิตมาเลเซีย ถ้าเม็กซิโกก็เป็นเงินเปโซเนาะ MXN เปโซเม็กซิโก ของเปรูก็จะเป็นเงินซอน PEN ซอนเปรู ถ้าของปากีสถานหน่วยเงินของเขาก็จะเป็นรูปี PKR ถ้าของประเทศไทย เรายังหาประเทศไทยไม่เจอ ถ้าเงินดอลลาร์สิงคโปร์ก็ SGD นี่ไงเงินบาทของไทย THB นี่คือเป็นเงินบาทของประเทศไทยเรานั่นเอง ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นเงินประเทศไหนนะคะ ถ้าเราอยู่ประเทศไหนเราก็เปลี่ยนเป็นเงินประเทศนั้นเนาะ มันจะได้ดูง่าย แต่ถ้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนี่ไง USD เงินดอลลาร์สหรัฐ ช่วงนี้เราต้องเก็บ10เหรียญไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ส่วนประเทศเวเนซุเอลาก็จะเป็นเงินโบลิวานะคะ VEF นะคะ เงินเวียดนามก็จะเป็นดองเวียดนามนะคะ VND อันนี้ก็เรียวเยเมนนะคะ ประเทศเยเมนก็ YER อันนี้ประเทศแอฟริกาใต้จะเป็นเงินแรน ZAR นี่นะคะ เมื่อเราเลือกเงินแต่ละประเทศ สมมติเราเลือกดอลลาร์สหรัฐนะ แล้วก็กดติ๊กที่ USD ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็กดไปนะคะ ตรงสกุลเงินก็จะเป็นเงินดอลลาร์นะคะ เราก็ไปดูที่หน่วยเริ่มต้น แล้วเราก็มากดบันทึกตรงนี้นะคะ พอเราเปิดบันทึกแล้วเงินก็จะเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ในการตั้งค่าเป็นเปลี่ยนสกุลเงิน ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นประเทศไทยเราก็ มากดตรง หน่วยเริ่มต้นเหมือนกันเนาะ เราก็เลือกที่ประเทศ ถ้าเราเปลี่ยนประเทศไทยนี่เราก็เจอแล้วเงินบาท เงินบาทเราก็กดไปที่เงินบาทนะคะนี่ เราก็สามารถตั้งค่าเป็นเงินบาทได้แล้วก็กดคำว่า บันทึก อันนี้หน่วยเงินก็จะขึ้นเป็นเงินบาทเนาะ เราก็สามารถดู การสร้างรายได้ของเราได้เนาะว่า หน่วยเงินของเรามีหน่วยเป็นบาทแล้วแต่ถ้าเรายังเก็บเหรียญอยู่เราก็ สามารถตั้งค่าให้เป็น เงินดอลไปก่อนเนาะเราต้องเก็บให้ได้10เหรียญก่อน นะจ๊ะ นี่เราต้องกลับไปใหม่อันนี้เป็นวิธีการตั้งค่าเงินแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตั้งค่า เปลี่ยนเป็นเงินสหรัฐเหมือนเดิม ดอลลาร์สิงคโปร์ อันนี้ใครอยู่ประเทศไหนก็สามารถเปลี่ยน ตอนนี้ก็จะหาเงิน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ พอดีคอมมันค้าง นี่นะคะเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ เมื่อเราเจอแล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงเก็บเหรียญเนาะเราต้องเก็บให้ได้10เหรียญเราต้องกด ตรงดอลลาร์สหรัฐ นี่นะจ๊ะกดเข้าไปเลยพอกดเข้าไปแล้วเราก็กดคำว่าบันทึกทึกทึก นี่นะคะอันนี้ก็พอกดบันทึกมันก็จะขึ้นมาหน้าแคชบอร์ดของช่องนะคะอันนี้ก็ เป็นการตั้งค่าหน่วยเงินของเรา ได้อย่างง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ช่องมุดแล้วโผล่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งดำเพื่อในการแจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปนะคะบ๊ายบายนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย